สวัสดีทุกคน
ค่ะคุณอยู่กับ
TheLastFriend Channel
และนี่คือ
Deck List You
เมนู
เรื่องราวเกี่ยวกับ
การจัด deck
นะครับ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Deck List You May Know นะครับก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการจัด deck นะครับแล้ววันนี้ deck ที่เราจะมาพูดถึงกันก็จะเป็น deck Oracle Think Tank นะครับผมสายการเล่นเทพีจันเพนซึคุโยมินะครับผม เริ่มกันที่เกรด0นะครับผมเกรด0ขอไม่พูดมากนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะได้ประมาณเท่านี้นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดตัว booster นะครับผม05ออกมาเมื่อไหร่นะครับผมก็อาจจะเปลี่ยนในส่วนของ Draw Trigger ตรงนี้นะครับผมไปเป็น cri 12 ใบก็ได้นะครับผมเนื่องจากว่าสายซึคุโยมิอ่ะมันเป็นสายที่จั่วเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เราสามารถเปลี่ยน Draw Trigger นะครับผมไปใส่เป็น cri นะครับผม Battle Sister Ginger ที่กำลังจะออกใน booster ตัวนี้ได้นะครับผม เกรดหนึ่งนะครับผม ก็จะมีนี่ครับเทพีจันเซียวซึคุโยมิซึ่งเรียกว่ามัน fix นะครับผมตัว deck ซึคุโยมิต้องมัน fix แน่นอนครับผมใส่4ถัดมาครับผมก็จะเป็น กระต่ายขาวแห่งอิดาบะผมใส่3นะครับผม ต่อมาก็จะเป็น นี่ครับ เทท่าเมกัสนะครับ ก็ใส่มา3ใบ แล้วก็สุดท้ายสำหรับผมนะครับผมก็จะใส่เป็น เจมินี่3ใบนะครับ ต่อมากับเกรด2นะครับก็จะเป็น เทพีจันครึ่งดวงซึคุโยมิ4ใบนะครับ ถัดมาก็จะเป็น Maiden of Laiba 3ใบ ต่อมา Promise Daughter นะครับผม3ใบ และสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็น Rectangle Magus นะครับผมใส่ไว้2ใบ ก็เกรด2ของผมผมจะใส่ไว้ประมาณ12ใบนะครับผม สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับผมกับเกรด3ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมเป็นคนที่ชอบใส่เกรด3 8ใบนะครับผมเพราะฉะนั้นใน deck ก็จะมี เกรด3อยู่8ใบนะครับผมก็4ใบแรกก็จะเป็น นี่ครับ เทพีจันเพนซึคุโยมินะครับผม แล้วก็ เกรด3ที่เหลือของผมก็จะใส่เป็น Hexagonal Magus นะครับผม4ใบ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เกรด1กับเกรด2เน้น support ซึคุโยมิซะส่วนใหญ่นะครับผมก็ เกรด1ที่ใส่มาก็จะเป็นกระต่ายขาวแห่งอิดาบะนะครับผมตัวนี้ก็เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost ให้ vanguard เกรด3นะครับผม สามารถจ่ายค่า cost ด้วยการนำการ์ดบนมือ1ใบเข้าสู่ soul แล้วก็จั่วการ์ด1ใบ ซึ่งตรงนี้เอามาเติมซึคุโยมิเข้า soul นะครับผมเพื่อให้ตัวเทพีจันเพนสามารถแสดง ความสามารถได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองครับผม ตัว Theta Magus ก็เอามาใช้นะครับผมในส่วนของการการันตีว่าเราจะ drive check เจอ Critical Trigger ตัว Gemini ก็เอามา คืน Counter Blast นะครับผมที่ใช้เพราะว่า deck ของผมนี้ หลังจากที่เล่นมาก็ ค่อนข้างจะใช้ Counter Blast เยอะก็เลยต้องใส่ Gemini เข้ามานะครับ ตัวเกรด 2 ก็จะเป็น Rectangle Magus กับ Maiden of Raiba สองตัวนี้ใส่มาเพื่อที่จะ หาของเรียกว่าเป็น unit support ในการจั่วนะครับผม แล้วก็ตัวสุดท้าย Promise Daughter อันนี้ใส่มาเพื่อ เอาไว้สู้กับ Force แล้วก็เอาไว้กันพวก deck retire สมมุติว่าสนามนะครับผมเป็นแบบนี้นะครับผมจัดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ใช้ skill Tsukuyomi นะครับผมคว่ำการ์ดใน damage zone นะ counter blast 1เนาะแล้วก็เรียง top อะไรเรียบร้อยแล้วก็ สมมติว่าเรียงเป็น trigger 2ใบได้ cri 2ใบเรียง ก็ จะบอกว่า combo มันก็ combo skill แล้วกันอ่ะ ก็ เรียงเสร็จก็ตี Vanguard โจมตี Vanguard ก็จะตีออก 20,000เนาะ ได้เช็ค critical trigger อ่ะส่งพลังให้ข้าง แล้วก็เช็คใบ critical trigger อ่ะส่งพลังให้ข้าง ก็คือถ้าสมมติว่าอีกฝ่ายโยน perfect guard เราก็แจกพลังกับ critical ให้ unit ตัวละใบเนาะ ก็ skill ของ Tsukuyomi เมื่อได้เช็คเจอ trigger นะครับผม2ใบก็ unit แถวหน้านะครับผมก็จะบวก พลังเพิ่มขึ้น 10,000เนาะ ส่วน skill ของ Hexagonal Magus เมื่อทุกครั้งนะที่ได้เช็คเจอ trigger ก็จะบวก พลังเพิ่มขึ้น 5,000 ด้วย skill ของตัวเอง อ่ะอย่างกรณีนี้ก็จะเป็น 12,000 บวก 10,000อ่ะบวก skill ตัวเองอีก 10,000 ก็จะเป็น 30,000บวก skill Tsukuyomi อีกก็จะเป็น 40,000 เป็น 42,000 ตัดมาที่ฝั่งนี้นะครับผมก็ พลังเท่ากัน 42,000 บวก 8,000 ก็จะเป็น 50,000 ก็จะตีออกครึ่งแสนนะ ก็เป็น combo ง่ายๆนะครับผม เกิดว่าใครอยากจะเล่น UDL นะผมก็ขออนุญาตแนะนำให้ใส่เป็น Victoria Deer ด้วยนะครับผมพร้อมกับในส่วนของเกรด2นะครับผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็น Battle Sister Shuget นะครับ เกรด1ก็ใส่เป็น สาวรับใช้แห่งเทพเจ้าแห่งความงดงามฟูมิโนะนะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งก็จะเป็นคอเล่เมกัสนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่น UDL นะผมอยากใช้ความสามารถของ UDL ได้เต็มประสิทธิภาพก็แนะนำให้เปลี่ยนเป็น unit 3ใบนี้แล้วก็ Victoria Deer นะครับผม คือถามว่า combo ยังไงก็ ลง เอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน มาบนสนามผมมี ขออภัยนะครับ บนสนามผมมีวิกตอเรียเดียนะ แล้วก็ เดี๋ยวก่อน อันนี้เป็นอีก deck หนึ่งนะครับผมเดี๋ยว บนสนามมีบนมือมีอย่างนี้ ลงเป็นคอเล่เมกัส เช็คการ์ด2ใบ ปุ๊บ โอเค skill UDL เมื่อกี้เราเรียงอะไรอย่างนี้ soul charge ลงฟูมิโนะ soul blast ปุ๊บ เปิด5ใบเปิดให้ดูเลยครับ1 2 3 4 5มีเกียร์3ก็ สมมติสับแล้วก็เรียงไปใต้กอง โอเค3แปะ ตัวนี้บวก 2,000 นะครับ ก็ ประเด็นไม่ต้องสนใจตรงนี้สนใจตัว UDL UDL เมื่อกี้เห็นเปิดกองจากของฟูมิโนะนะครับผมก็ soul charge เกรด3ด้วย สมมติมีเกรด3ละ2ใบสมมติมีเกรด3 2ใบก็สามารถใช้ skill ของวิกตอเรียเดีย soul blast เกรด3ออก กด skill เปิดอีก7ใบ 1 2 3 4 5 6 7สมมติเจอ key ก็สามารถเรียงได้ แต่ก็อย่าเผลอไปบอกกด skill ในการแข่งนะครับบอกว่ากด skill ใช้งาน skill ของ UDL ชาร์จ key เข้าไปอันนี้ก็ไม่เอานะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ combo ของตัว UDL กับ unit ที่มีความสามารถในการ ตรวจดูกองการ์ดนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Deck Oracle Think Tank สาย Tsukuyomi ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Audio Jungle.